เนี่ยนะทุกคนคือว่าก่อนหน้านี้ทำของหาย ก็พยายามมองไปหานะว่ามันอยู่ไหน ก็มอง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 ไหนวะ แล้วเป็นคนเล่นของอะของเยอะ เยอะไปหมด เนี่ยก็มองไปมองมา มองมามองไป สุดท้ายแล้ว ก็มาเจอว่า อ้าวมันไม่ได้หายไปไหนนี่ ทุกอย่างมันยังอยู่ครบเลย เห็นปะ ทั้งความสุข ความหวัง และก็กำลังใจ มันครบแล้วนี่ มีความรักความห่วงใยที่เขาส่งมาให้ เต็มไปหมด มีครอบครัว และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือคุณค่าในตัวเราเองไง ที่สำคัญอะเวลาคนจ้างฉันไปเล่นดนตรีอะค่าตัวฉันแพงนะเว้ย เช่นนั้นแล้วก็ถ้าเรามีตังค์นะ หาใหม่เถอะครับพี่น้อง ไม่ยากหรอก เอาตังค์ไปซื้อ จบ